สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับตีช่างก่อสร้างเรื่องความมีอยู่จริงของพระสมเด็จม้วน และประคำสมเด็จม้วน ทำไมตีถึงกล้ายืนยัน
เพราะว่าของเหล่านี้มันอยู่ที่บ้านผมมานานแล้ว
อ่า
แล้วก็พอผมส่องด้วยกล้องครับ ในตัวประคำสมเด็จม้วนเนี่ย
ครับอ่ะตียกให้ดูหน่อย
มันก็เป็นเป็นเนื้อเดียวกันกับของพระสมเด็จ
พระ อ่า
นะครับ และประจวบเหมาะคือมันมีอันเนี้ยหินหยกหินเขียว
ครับ ครับ
เมื่อผมส่องไปในเนื้อพระมันเป็นชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกัน
ตีก็ต้องสรุปว่าเอาเนื้อที่เศษเนี้ย
ก็ ผมก็ว่าน่าจะได้จากเศษจากการเจียระไน
ครับ
สิ่งพวกเนี้ย
ครับ
แล้วพอมาเป็นผงเนี่ยครับจากการเจียระไนเนี่ยเอามาผสมในพระสมเด็จอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับอ่ะอันนี้ของตีนี่อธิบายหน่อยเป็นสมเด็จม้วนที่ปู่
ที่อากงผมเก็บรักษาไว้มานานมาก
อากง อันนี้เป็นไม่เชือกด้วย
ใช่ครับเนี่ยทั้งเส้นมาอย่างนี้เลยครับ
ทั้งเส้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
คือถ้าตรวจอายุเชือก
โอ้ตรวจอายุเชือกได้ง่าย
ง่ายง่ายง่ายกว่า
ง่ายง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้ประโยชน์ของที่มีประคำสมเด็จม้วนกับประคำนี้เนี่ยตีมาใช้การในการศึกษาพระยังไง
ก็ช่วงปีกว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าผมศึกษาเองมาตลอด คือของทุกอย่างมันมีในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อประคำเหล็กไหล
อ่า
นะครับ แล้วก็ประคำที่เป็นแร่หยก
ครับ
แต่ผมเอาเอาเนี้ยไปตรวจแล้วที่สถาสถาบันอัญมณีแห่งชาตินะครับ เขาก็ระบุว่าเป็นควอตซ์
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็คือเราแยกย่อยอยู่ในองค์พระ มันก็คือหินควอตซ์เหมือนกับในองค์พระครับ
ครับ
ที่เป็นเนื้อสีเขียว
ครับ
แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวพันกับอันอื่นอีก เพราะว่าจริงๆแล้วท่านทำไว้หลายสีมาก
ครับ
มีหลายสีเลยครับ
อ่า
แต่ว่าที่เอาเอามาเดี๋ยวให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้
อันนี้นะครับ เพราะผมก็เกิดความสงสัย แต่ว่าที่ผมคือบอกแล้วว่าจับพุทธคุณอ่ะ ผมก็เคยให้ให้อาจารย์จับ
อาจารย์ที่ไม่รู้จักกัน
ใช่ครับ
ในคือเวลาจับวิธีการทดสอบพุทธคุณที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเราต้องไม่รู้จักอาจารย์
ใช่ครับ แล้วพอ
<laughs> เราต้องไม่รู้จักอาจารย์ที่เราให้จับและอาจารย์ที่จับเนี่ยต้องไม่รู้จักพระที่เราให้จับ
ใช่ครับ
ครับอ่ะ
แล้วพอให้ให้จับไปปุ๊บเนี่ย คือผมให้จับเส้นนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรบอกบ่งบอกเลย
ครับ
นะครับ พอแกจับไปปุ๊บบอกว่ามีพลังงานดีนะ แล้วก็ถามว่าได้มายังไง
ครับ
ที่เขาจับพลังมาเนี่ยเหมือนอยู่บนเอ่อมือพระท่านอะไรเงี้ย
ครับ
พอไปอีกแล้วก็บอกนี่มันของสมเด็จโตนี่
อ่า
ผมก็บอกผมไม่รู้
อ่า
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าของสมเด็จโตจริงหรือเปล่า
ครับ
พอมาปุ๊บผมก็เลยหยิบเส้นนี้มาให้ดูอีกทีหนึ่งให้เขาจับพลัง
อ่าครับ อ่า
บ่งบอกเป็นพลังงานเดียวกัน
บ่งบอกคือ การศึกษาพระแบบการจับพลังเนี่ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เราเหมือนไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่
ใช่ครับ
คือเราไม่รู้เรื่องของเขาแต่เรา
แต่เราต้องฟัง
เราต้องฟังเพื่อที่เผื่อเราจะได้รู้เรื่องของเขาบ้าง
เราต้องฟัง ใช่ครับ
ตีเหมือนกับการนี่ถ้าไปถ่ายแสงออร่าเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันชัดเจน
ใช่ครับ
เหมือนเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่พยายามมาแปลเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บตีเอาไปทำยังไงต่อ
พอได้ได้อย่างเงี้ยผมก็ไปวิเคราะห์กับพระองค์ที่เป็น อันนี้จะเป็นพระที่ สามารถ
ทะลุแสงทะลุได้
ไม่ใช่ครับเก็บ
อ๋อนี่ไง
เป็นพระส่องแสง
อ่า เป็นพระที่สะท้อนแสงได้
ใช่ครับ
เราจะพบในหมู่ของพระ ไกเซอร์
ใช่ครับแต่นี้
ของไกเซอร์เนี่ยไกเซอร์เนี่ยจะพบเยอะจะพบเยอะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่
จะพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์อื่นๆก็มีสะท้อนแสง
มีครับ มีครับ ที่เจอในเพื่อนๆหลายคนก็มีคนเก็บ
นี่เขาใส่พายน้ำไหมตีหรือไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่รู้จักพายน้ำ
เออ
ในในยุคปัจจุบันในยุคสมเด็จโตนี้รู้จักพายน้ำไหม
เห็น ไม่ไม่น่าจะรู้ครับแต่ว่าเห็นว่ามีประวัติคือมีฝรั่งนำเข้า ตัวแต่อันนี้จะเป็นผงหินนะครับ
เป็นผงหิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่พรายน้ำ
ไม่ใช่พายน้ำแบบปัจจุบันนี้
ก็
แต่จะเป็นผงหินเลย
อ่า
แล้วก็พอเวลาส่องส่องด้วยกล้องนะครับจะเห็นเลยเม็ดเขียวๆพวกเนี้ย
ครับ
จะเป็นเม็ดเดียวกันกับ
อันนี้
ประคำ
ประคำ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่ง คนปลอมมันจะปลอมทำไม
ใช่ แล้วผมก็มาเนี่ยถ้าเกิดปลอมอันเนี้ย
คือคือถ้าปลอมพระสมเด็จขาย ปลอม
มันก็
ธรรมดาขายได้เลยแต่ถ้าปลอมแบบนี้คือคือปลอมแบบมีชั้นเชิง
ครับ
และปลอมแบบคือต้องต้องใช้เทคนิคเทคนิคในการปลอมสูง
ใช่
และราขายได้ราคาเท่ากัน
ครับ
เท่า <laughs> ขายได้ราคาเท่ากับเนื้อปลอมธรรมดาแล้วจะปลอมทำไม
ใช่
ครับอันนี้อ่ะตีอันนี้เป็นผ้าอะไร
อันนี้ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่เนื้อ
เนื้อเนื้อปูนปลวกหายธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าจะมีโรยก็คือโรยโรยพวก
เนื้อ
แร่หยกเยอะทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
อ่า มันสะท้อนแสงได้
ใช่ครับ ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกแบ็คไลท์
อันนี้ตีอันเนี้ย black light นี่เก็บไว้เก็บไว้ทดสอบว่าพระสะท้อนแสงหรือไม่สะท้อนแสง
ใช่แล้วก็
ในกลุ่มสมเด็จสะท้อนแสงมีคนเล่นกันเยอะไหม
ผมว่าน่าจะมีน่าจะมีนะแต่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เพราะพระจะจำนวนพระน้อย
ใช่ครับ
คือผมเนี่ยเจอเพื่อนที่พิษณุโลก
ครับ
มีพระเป็นแสน ปิดไฟเพิ่งเจอองค์เดียว
ของผมก็มีองค์เดียวเหมือนกัน
<laughs> เขา ฮะ ตีก็มีองค์เดียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
<laughs> เขาห่วงเป็นห่วงเป็นพิเศษ
อันนี้ก็ห่วงครับ
คือใครขอลำบากนะครับ
ครับ
แต่ถ้าใครถ้าใครมีให้ขอขอ
ครับ
<laughs> เพื่อมาเป็นเพื่อมาเป็นการศึกษาโอเค
ใช่ครับ
ตีพวกนี้เราส่องเจออะไร
พวกนี้อ่ะส่องครับมันรู้เลยครับมันเป็นแร่มันไม่ใช่พลาสติก
อ่า
เพราะถ้าเกิดเอ่อบางคนนะครับพอผมพอผมศึกษาพระสมเด็จเนี่ยผมก็ไปศึกษาเรื่องหยกเหมือนกัน
ครับ
ไปศึกษาเรื่องหยกแล้วก็ ไปที่ผมบอกก่อนศึกษาปุ๊บ
ครับ
ไปไปมาๆผมก็เลยส่งเข้าสถาบันตรวจ
ครับ
แต่ว่าผลออกมาเป็นควอตซ์ผมก็เลยแต่ถ้าผลออกมาเป็นหยกนะครับ
อ่า อ่า
เส้นเนี้ยผมรวยเลย
<laughs> ถ้าถ้าหยกนี่เส้นนี้รวยเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไร
ที่จีน
อ่ะ
นะครับ
เม็ดละ
เม็ดละเป็นล้าน
แต่นี่เป็นควอตซ์
แต่นี้เป็นควอตซ์ผมก็เลยแบบแต่ว่าตอนนี้แบบผมก็ยังงงอยู่ว่า คือ พอไปศึกษาครับ เออ หยกเขายังแบ่งยอดแบ่งแบ่งแยกออกไปอีกเป็นแต่เขาเรียกรวมๆว่าเฟลชุย
เป็นหมด อ่า
ครับ ก็เลยรอ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ครับ ครับ
เพราะว่า เออมันเป็นอันเนี้ย ตรวจมาแล้วมันเป็นหินจริงๆอะครับ
อ่า
อย่าง เม็ดนี้
อ่า
เม็ดนี้นะครับ ผมได้ทำการทุบ คือเนี่ยผมแยกย่อยมาจากประคำอันเนี้ยก็
อ่ะลองลองสักเม็ดหนึ่ง
ใช่เอาออกมาในเส้นอื่นนะครับที่ผมแกะออกมาแบ่งออกมาเนี่ยทำเป็นสร้อยข้อมือ เม็ดเนี้ยผมก็ทุบทุบออกมาปุ๊บ ก่อนนะครับ แล้วก็ดูข้างในเนื้อพระมันก็เป็นหิน
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมก็เผาไฟ
อ่า
คืออันเนี้ยตอนแรกๆมันเป็นสีสีน้ำเงินเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้ผมลงคลิปให้ดู
เข้าไปดูในคลิปของทางช่อง
ใช่ครับ แล้ว ก็
Thailand Master Car
ใช่ครับ
ครับ
พอเผาไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เรซิน
อ่า
ถ้าเรซินปุ๊บมันจะไหม้ไปแล้ว
คือถ้าเป็นเรซินคือเพื่อเพื่อความสบายใจเผาเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมเผาเอง
เทคนิคง่ายๆเหมือนกัน
ใช่ครับพอเผามาปุ๊บคือเผาจนแดงเลย
<laughs> ครับ ครับ
เนื้อข้างในเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีนี้
ครับ อ่า
ก็ผมก็เคยไปดูคลิปหยกเผาหยกเหมือนกัน
อ่า
เขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็เลย แต่ว่าพื้นผิวเนี่ยก็ยังคงเงางามเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือเป็นลักษณะของ เอ่อแร่ชนิดหนึ่ง
สมเด็จม้วนเป็นพระสมเด็จที่มีอยู่จริง
มีอยู่จริงครับ
คือม้วนเป็นรูปประคำหรือม้วนเป็นองค์องค์ก็มี
ใช่ครับ
ใน
ใช่แล้วก็ผมเคยเห็นนะครับที่เป็นเอ่อที่เขาบอกระบุเป็นสมเด็จวังหน้า
อ่า
มีประดับไอ้เม็ดสีขาวๆ
ครับ
อย่างเงี้ย มันก็เห็นมีอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วผมก็มาสงสัยกับของผมเนี่ยแหละ
ครับคือถ้าใครเจออย่างนี้เนี่ย ถือว่าถ้าถ้าตีเป็นเก๊เนี่ยคุณก็ควรเก็บไว้เพราะงานมันยาก
ใช่ครับ
คือคืออย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเจออย่างเงี้ยเขาขายพวงละร้อยหรือพวงละสองสามร้อย
โอ้เก็บเลยครับ
เก็บเลยนะครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันทำยาก
ใช่ครับ
<laughs> คือมันทำยาก
แล้วก็เม็ดพวกเนี้ยเออถ้าเกิดเป็นหินสีอ่ะ
อ่า
เม็ดหนึ่งก็สี่ห้าสิบบาทแล้ว
อ่าถ้าเป็นสินสี
แต่หินหินสีจะต่างจากนี่เยอะ
ครับผม
อันนี้ส่องไปปุ๊บรู้เลยมันเป็นแร่ชนิดหนึ่ง
ครับ ตีติดตามเรื่องของตีได้ที่ไหนบ้างนอกจากทางช่องของผมแล้ว
ก็มี Facebook ของผมนะครับก็คือชื่อผมเลยกันตเมศอภิชัยวรางกุล
ครับ กันตเมธอภิชัยวรางกูล
ครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับก็คือ Thailand Master Car
ครับทุกคลิปที่ผมสัมภาษณ์ตีตีจะพยายามไปตอบคำถามให้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือตอบคำถามในนามอะไร
เออในนามผมเลยครับ
ชื่ออะไรกันต
ก็ กันไม่ถ้าใน YouTube ก็จะเป็น Thailand Muscle Car แต่ถ้าเป็นใน Facebook ผมก็จะใช้ชื่อผมก็คือกันตเมธอภิชัยวรางกุล
ก็คือ คือถ้าก็ถามตีได้ในในหน้าเฟซผมเลยนะครับ
ได้ครับ
ที่ทำเฟซทำ YouTube เนี่ย ไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับ
ใช่ครับ
ทำเพื่อให้ศึกษาต่อ
ใช่ครับ ให้ต่อยอด แล้วก็
คือคือตีเนี่ยอย่ามาเชื่อตีอาตีอาจจะผิดก็ได้ ผมอาจจะผิดก็ได้
ใช่ ครับ
แต่คุณก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งการศึกษา
ใช่ครับ ทุกคนเอ่อต้องเรียนรู้เอง
อ่า
พิสูจน์เอง
ครับ
คำสอนอื่นเป็นแค่คำสอน
ครับ
เหมือนอย่างผมใช้หลักของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย
ครับ
เราปฏิบัติแล้วท่านปฏิบัติหรือยังเราเราไม่ได้ชี้แนะ
อ่า
แต่เราเป็นคนพิสูจน์ทุกๆอย่างให้ท่านเห็นแล้ว
คือในกลุ่มผู้เรียนรู้สมเด็จเนี่ยมีบานตะไทย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวผมเจอกลุ่มจับพลังแล้วคุณจะอึ้งกับกลุ่มนี้ <laughs> ซึ่งเราอย่างที่ผมหัวเราะนี่ผมขอโทษนะครับเขาเขาศึกษามา
ใช่ครับ
เราไม่ได้ศึกษา เราไม่มีการศึกษานะครับเขามีการศึกษา
ครับ เขา
<laughs> เขามี
โอ้ ผมเจอคลิปบางคลิปนะครับ เขาจับเขาวัดคืบ
อ่า
ผมก็งงเหมือนกัน มาถึงปุ๊บอีกทีนึง แต่ผมไม่เคยลองของผมเองนะครับ
อ่า
ก็มันสั้นยาว
มันมันมันก็แปลกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เห็นชัดเจน
คือเทค คือของเขานี่ก็คือมันก็เจ๋งของเขาเหมือนกันนะว่า
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาทำได้ไง เหมือนกับเขาเล่นกลหรือเขาอะไรทั้งทั้งที่ใช้วัดคืบของเราให้เห็นชัดๆเลย
ครับ แต่มีผมมีอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
ลองในพระสมเด็จเนี่ยผมเคยลองเอง
อ่า
เอาเข็มร้อยได้
อ่า
นะครับ เข็มร้อยได้ปุ๊บแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งดิ่งลงมาเฉยๆเนี่ย แล้วก็เอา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 แขนตั้งไว้เฉยๆแล้วก็สมมติว่าเนี่ยพระสมเด็จ
เอา อ่า
แล้วก็ค่อยๆไม่ให้ไม่ให้ติดพระนะครับ ให้ให้เข็มปลายเข็มมันลอยขึ้นมาหน่อยนึง
อ่า อ่า
แล้วก็ภาวนาคือให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวา
อ่า
เข็มจะหมุนตาม
เฮ้ย
แล้วก็ไม่ใช่หมุนเล็กๆอย่างนี้นะครับ
อ่า
หมุนวงกว้างเลย
เฮ้ยมือมือคุณไม่ได้สั่น
ไม่ได้สั่น
เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปพิสูจน์กันอย่างนี้นะครับว่าคนที่เขาเล่นจับพลังนี่คือวิธีการหนึ่ง
ใช่ที่เห็น
วิธีการหนึ่งของการจับพลัง
ไอควอนตัมอะไรเดี๋ยวเขาเรียกอะไรผมก็ลืมไปแล้ว
อ่าเพิ่งเพิ่งผมก็เพิ่งได้ยินมาอันนี้ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ น่ะผมก็เห็นนะแล้วผมก็มาลองแต่ใช้ใช้เข็มแต่มันก็หมุนตามเออผมก็โอเคเหมือนกัน
อ่า อึ้งอึ้งกับเขาเหมือนกันว่าเขาคิดคือความคิดเรื่องการพิสูจน์สมเด็จเก๊แท้เนี่ยมันมีหลายทฤษฎี
อึ้งกับครับ ใช่ครับ
คือถ้าก็คือเป็นเรื่องที่น่าคือถ้าศึกษาสมเด็จแบบกันตเมศเนี่ยน่าสนใจมากสนุก <laughs> สนุก
สนุก โอ้ย
ศึกษาไปทุกกลุ่ม
พอเจออะไรเองมันจะงงครับแล้วผมที่ผมลองไม่ใช่ลองแค่พระนะครับลองกับกล้องส่องพระ
อ่า อ่า
กล้องส่องพระก็จะแค่นี้
อ่า
คือแนวแนวแนวตั้งจะเป็นวงรี
อ่า
นะครับแต่ถ้าเป็นพระปุ๊บเนี่ยไม่ว่าพระอะไรกันแล้วแต่จะขึ้นเป็นวงกลม
เออ
แล้วค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น
คือคือเขาพ้นเขาค้นพบในในมุมของเขา
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ศึกษาต่อยอดของเขา
ใช่ครับ
คือเราอย่าปฏิเสธความรู้ทุกเรื่อง
ครับ
ถ้าเราปฏิเสธทุกเรื่องเราจะไม่รู้สักเรื่อง
อาจจะงมโข่งก็ได้ครับ
<laughs> แค่นี้ครับ สวัสดีครับ